โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการควบคุม การเคลื่อนที่ของ การหมุนของล้อนะครับ โดยผ่านวงจร Relay นะครับ แล้วก็ใช้สวิตช์เป็นตัวควบคุมนะครับ ในการหมุนของล้อ สวิตช์ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ สวิตช์หนึ่ง สวิตช์สอง สวิตช์สาม สวิตช์สี่ นะครับ ส่วน ตัว Relay นะครับ เดี๋ยว มีเมื่อมีการกดสวิตช์นี่ไฟ แอล อี ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยจะติดนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ ว่ากดสวิตช์แต่ละตัวแล้วเนี่ย นะ ล้อ แต่ละข้างเนี่ยมันมีการหมุนอย่างไรนะครับ หมุนตามเข็มหมุนทวนเข็มนะครับ และเมื่อเอาสองล้อเนี่ยมารวมกัน นะหุ่นยนต์เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับ นะ ให้เรียนดูคลิปแล้ว นะครับ บันทึกผลลงในตารางนะครับ ในหนังสือนะครับนะ อ่ะ step ที่หนึ่งนะครับ กดสวิตช์หนึ่ง สังเกตนะครับ นะฮะ แอล อี ดี หนึ่งตรงนี้นะฮะติดนะครับ ล้อหมุนยังไงครับ ล้อซ้าย อ่ะบันทึกผลไปนะครับ step ที่สองนะครับ กดสวิตช์สอง ตอนนี้ แอล อี ดี สองติดนะครับ สวิตช์สองถูกกดแล้วนะฮะ ล้อหมุนยังไงครับ ล้อซ้ายล้อขวาตามเข็มหรือทวนเข็ม step ที่สามนะครับ กดสวิตช์หนึ่งและสวิตช์สองนะครับ นะให้นักเรียนนึกถึงบทเรียนนะครับ ในการควบคุมมอเตอร์ด้วย Relay ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดมีการ on สวิตช์ทั้งสองข้างแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์นะครับ ต่อมาครับ step ที่สี่นะครับ กดสวิตช์สาม สังเกตนะครับ แล้วก็บันทึกผลลงไปนะครับ สวิตช์สามนะฮะ ติดแล้วนะฮะ ต่อมา step ที่ห้าครับ กดสวิตช์หนึ่ง แล้วก็กดสวิตช์สาม นะครับหนึ่งกับสาม อ่ะอันนี้หนึ่งกับสามนะครับ นะฮะ ดูช้าๆนะครับ นี่หนึ่งนะครับ นี่สามนะครับ ถ้าหุ่นยนต์มีการหมุนของล้อแบบนี้นะครับ ถ้าหุ่นยนต์มีการหมุนของล้อแบบนี้เนี่ย หุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ไปทิศทางใดนะครับ ต่อไป step ที่หกครับ กดสวิตช์สองกับสวิตช์สามนะครับ สเต็ปที่เจ็ดนะครับ กดสวิตช์หนึ่งสวิตช์สอง แล้วก็สวิตช์สาม นะฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สเต็ปที่แปดนะครับ กดสวิตช์หนึ่ง กดสวิตช์สี่ หนึ่งกับสี่นะฮะ สเต็ปที่เก้านะครับ กดสวิตช์สอง กดสวิตช์สี่ สเต็ปที่สิบนะครับ กดสวิตช์หนึ่งสวิตช์สอง แล้วก็กดสวิตช์สี่ หนึ่งกับสอง กด สี่ สเต็ป ที่สิบเอ็ดนะครับ กดสวิตช์สาม สเต็ปที่สิบสองกดสวิตช์หนึ่งกดสวิตช์สาม กดสวิตช์สี่ หนึ่ง สาม สี่ สเต็ปที่สิบสามนะครับ กดสวิตช์สองกดสวิตช์สามกดสวิตช์สี่ กดสวิตช์สองกดสวิตช์สามกดสวิตช์สี่นะฮะ สอง สาม สี่นะครับ ดูที่ไฟนะครับ แอล อี ดี สเต็ปสุดท้ายนะครับ กดสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่เลย หนึ่งกับสองนะครับปึ๊บ ต่อมาสามกับสี่นะฮะ อ่า สวิตช์ทั้งสี่ตัวถูกกดนะครับ แอล อี ดี สี่ดวงติดขึ้นมา โอเคนะครับ ถ้าเกิดดูไม่ทันยังไงก็ กลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับในคลิปนี้ ครับ